ไปจะสาธิตการใช้งานระบบที่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบนี้จะประกอบด้วย อุปกรณ์สองกล่อง กล่องแรกเนี่ย
เวลา
กล่องแรกเนี่ยจะเป็นกล่องควบคุมการชาร์จและการจ่ายโหลดให้กับ การจ่ายโหลดของแบตเตอรี่ครับ สิบสอง โวลต์ ซึ่งกล่องนี้จะทำหน้าที่ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยโซลาร์เซลล์ ซึ่งถ้าเกิด มันจะทำหน้าที่ถ้าเกิดควบคุมแรงดันไม่ให้เกิน สิบสี่ โวลต์ ถ้าเกิดแรงดันเกิน สิบสี่ โวลต์ในการชาร์จ อุปกรณ์ตัวนี้จะตัดโซลาร์เซลล์ออก สาเหตุที่ตัดเนื่องจากไอ้สิบสี่ โวลต์เนี่ยมันเป็นแรงดันที่ ชาร์จให้แบตเตอรี่เต็ม และเป็นเพราะฉะนั้น หลังจากนั้น พอจัดตัดโซลาร์เซลล์ออกแล้วใช่ไหมครับก็ แรงดันแบตเตอรี่จะตกลงมา แล้วไอ้กล่องตัวนี้จะกลับมาชาร์จอีกครั้งเมื่อมีการ แรงดันตกลงมาที่ สิบสาม สิบสาม โวลต์ ครับ และอีกหน้าที่หนึ่งของมันก็คือควบคุมการจ่ายโหลด ให้กับ led หรือโหลดอื่นๆที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ไอ้กล่องตัวนี้จะตัด จะตัดแรงดันแบตเตอรี่ที่ เก้าจุดห้า โวลต์ ตัดโหลดออกจากแบตเตอรี่ที่แรงดัน เก้าจุดห้า โวลต์ และจะกลับมาจ่ายให้โหลดอีกครั้งที่ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ สาเหตุที่ตัดที่ เก้าจุดห้า โวลต์ เนื่องจากเป็นการ save แบตเตอรี่
ครับ
ไม่ให้แบตเตอรี่หมด
หมดแล้วไม่ได้คืน
หมดแล้วจะชาร์จยากแล้วบูตเราจะจะ อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วยครับ ต่อไปอีกกล่องนึงครับ อีกกล่องนี้ก็ เป็นกล่อง คล้ายๆเป็นกล่องขยาย ขยายช่องสัญญาณ
ครับ
คือจากกล่อง control แบตเตอรี่จะมีแค่ output เดียว
ครับ
กล่องนี้ก็จะขยายออกเป็นสาม output
ครับ
ซึ่งแต่ละ output ก็จะมีสวิตช์ควบคุม
แยกกันไปเปิดไฟ
แยกกันเปิดไฟก็คล้ายๆกับ
อัน terminal นะ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้มีวงจรอะไรตัวนี้
terminal แยก
จะเป็นแค่สวิตช์ควบคุมอย่างเดียว
แต่มีขั้วที่กันผิดขั้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขั้วเสียบเลย
ก็คือตรงนี้จะใช้ connector ทั้งหมดนี้จะใช้ connector ที่เป็นลักษณะ
มีทิศทาง
มีทิศทาง
ไม่งั้นเดี๋ยวบวกลบผิด
เพื่อ ใช่ครับ
บวกลบผิดก็ไฟก็เสียเลย
เพื่อง่ายต่อการใช้งาน
ครับ
แล้ว save อุปกรณ์ข้างใน ไม่ให้พัง แบตเตอรี่ก้อนสิบสอง
ครับ
โวลต์นะครับ เป็นก้อนเล็ก
แบตเตอรี่ ยู พี เอส
ใช่ครับ เป็นแบตเตอรี่ ยู พี เอส ก็ ขั้นแรกก็คือจะต่อไฟจากแบตเตอรี่ เก้ากล่องควบคุมแบตเตอรี่
ครับ
ก็จะต่อต่อไฟจากแบตเตอรี่เข้าช่องแบตเตอรี่ นะครับมันจะมีที่หมุนล็อกไว้เพื่อกันหลุด แล้วก็เสียบ ชาร์จแบต พอเสียบแบตเตอรี่ปุ๊บจะเห็นว่า จะมี led แบตเตอรี่ตัดขึ้นมาความหมายของตรงนี้ก็คือ ตอนนี้แบตเตอรี่สามารถจ่ายโหลดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่มีการชาร์จจากโซลาร์เซลล์ณตอนนี้ถ้าผมเสียบโหลดเข้าไป โหลดก็จะทำงาน
ก็จ่ายได้ใช้งานได้
ครับเดี๋ยวลองจ่ายโหลดดูเลย การจ่ายโหลดก็คืออันนี้ผมจะต่อจาก output ของกล่องควบคุมแบตเตอรี่
ครับ
สังเกตถ้าต่อผิดก็จะ
เปิดไม่ได้
<laughs> ใช้ไม่ได้ เข้าเข้ายัง input ของกล่อง ของควบคุมกล่องขยาย ช่องสัญญาณ แล้วก็โหลดนี้จะเป็นโหลด โหลดที่จะเอามาสาธิตให้ดูจะเป็นโหลด led นะครับก็ ซื้อโคมไฟทั่วไปจะเป็นจริงๆจะเป็นกะลา แบบนี้ก็ได้
กะลาเลยนะ
ครับ
โอ้โหทำได้ไง
เป็นโคมไฟกะลา
นี่ซื้อกะลาที่ก็ทำแล้วมาใช่ไหม
ครับพอดีไปเดินทางโอท็อปมาแล้วก็เจอสามพันร้อย
ได้
<laughs> เดี๋ยวสาธิตให้ดูสองอย่าง เอาที่เป็นกะลาเดียวนะครับ
อ่ากะลาดีกว่า
เผื่อจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ ทำได้ง่ายอาจจะเป็นขวดน้ำหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ละลายครับ
ครับ
ก็เอาโหลดมาเสียบที่ output ช่อง output
ครับ ข้อดีของมันคือหลอดนี่มันทำเองได้นะครับต่อเองได้
หลอดนี้
ต่อต่อต่อชิปเองได้
สามารถต่อใช้งานเองได้ครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะณปัจจุบันนี้ก็คือราคาค่อนข้างจะแพง
ครับ สิบห้าบาทไหม
อย่างตรงนี้ผมใช้หลอดหนึ่งวัตต์สามหลอดสามวัตต์หลอดละหกสิบกว่าบาท แต่ถ้าเกิดเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้
อ๋อ
หลอดเล็กๆแบบนี้วัตต์มันน้อยมันก็จะหลอดประมาณไม่ถึงสิบบาท
อันนี้อันนี้เราซื้อสิบห้าบาทได้ถ้านำเข้า
อ่าใช่ครับถ้านำเข้าเยอะๆจะถูก
ได้นะ ประมาณสิบห้าบาทครับ
แต่ณปัจจุบันนี้ยังซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สมอล
เดี๋ยวเดี๋ยวนำเข้ามาเอง
ครับ ได้
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสามหลอดเนี่ยมันก็ไม่ไม่ถึงห้าสิบบาทหรอกถ้านำเข้ามาเนี่ย
ครับใช่ครับ
นำเข้ามาให้ชาวบ้านต่อเองอะนะ
ครับแล้วก็มี R limit current ไว้นิดนึง
อ่า อาก็สองบาทได้ไหม
R R ตัวไม่ถึงบาทครับ
<laughs> ไม่ถึงบาท
R ตัวเจ็ดสิบห้าตังค์
ครับไม่มีอะไรแพงแล้วเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่ไม่เกินห้าสิบ ถูกกว่าหลอดนีออน
ไม่เกิน ถ้าเกิดซื้อนำเข้ามาไม่ไม่ถูกกว่าครับ
ถ้านำเข้ามานะ แล้วเอามาต่อเอง อ่ะลองเปิดดู
อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดโหลดให้ดูนะครับ จะเห็นว่าแบตเตอรี่
สว่างมากเนี่ย
ณตอนนี้แบตเตอรี่สามารถจ่ายโหลดได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้แบตเตอรี่ตัดนี้มันนาน
สว่างมากเลยเนี่ย
ครับ จริงๆใช้หลอดเดียวก็น่าจะเพียงพอครับแต่อันนี้ผม
อืม
พยายามทำให้สว่าง
ครับครับ
ใกล้เคียงกับหลอด ที่ใช้อยู่ทั่วไปครับ
ระหว่างเท่ากับหลอดสี่สิบวัตต์เลยนะเนี่ย
ครับ ตรงนี้ รวมวัตต์แล้วประมาณสามวัตต์ครับ
สามวัตต์เองแต่สว่างเท่ากับสี่สิบได้ไหม
ครับ ครับ
ใกล้เคียงนะ
ใช้ไฟประมาณหก หกร้อยมิลลิแอมป์
อ่า
เดี๋ยวผมจะแขวนไว้ ปุ๊บ ก็ใส่ใจว่าเราก็ถ้าตามเองได้เราเราจะใช้อะไร
ก็อ่านหนังสือได้นะเสียงขนาดนี้นะ
ได้ครับสว่างกว่าโคมไฟครับ
อืม
ถ้าเป็น
เดี๋ยวลองดูโคมไฟหน่อย
ถ้าเป็นโคมไฟโคมไฟนี้ก็ยังใช้หลอดเหมือนเดิมยัง
ครับ
ก็ถ้าจะเสียเปิดโคมไฟอีกดวงก็มาเสียบช่อง output อีกช่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เปิด อ๋อโทษโทษครับ
ต้องปิดเปิดอีกที หันหัน
ครับ
สว่างมากเนี่ย
ครับ นะครับ ซึ่งความสว่างประมาณนี้ก็เพียงพอที่จะ ให้ให้ชาวบ้านไปใช้ในการประกอบอาหารหรือการอ่านหนังสือได้
อืม
ครับหรือจะไปใช้ในทุ่งนา
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะลองหลอดที่เป็นหลอด
เล็กดู
หลอดเล็กดูนะครับหลอดเล็กนี้ผมใช้หลอดประมาณ ร้อยยี่สิบมิลลิวัตต์หกหลอด
ครับ
ก็ตกประมาณ หกร้อยกว่าเจ็ดร้อยมิลลิวัตต์
อืม
มิลลิวัตต์นะครับ
มิลลิ
ครับก็ใช้กระแสใช้กระแสแค่ประมาณหกสิบมิลลิแอมป์ครับ
อืม
ซึ่งถ้าใช้หลอดนี้ผมเคยลองถ่านก้อนเล็กก้อนนี้ครับ
สองวันสองคืนยังไม่หมดเลย
ไม่หมดครับ
ไม่หมด
เคยเสียบเคยลองคำนวณเล่นๆถ้าเป็นใช้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ครับ
อืม
ร้อย
เป็นเดือน
ร้อยแอมป์อใช้ได้เป็นประมาณ สองสาม เดือนนะครับ
<laughs>
เปิดต่อเนื่องนะครับ
เปิดต่อเนื่องใช่
ครับ
ประหยัดมากแล้วจะไม่ต้องเปลืองแผงโซล่าร์
ครับ ใช่ครับ
ใช้แผงน้อยๆอ่า
ช่วงหน้าฝนบนดอยบนอะไรอาจจะ
อยู่ได้อยู่ได้เป็นเดือนนี่จบเลย
ครับ
คือแบตเตอรี่ก็ใช้เล็กลงโซล่าร์ก็ใช้เล็กลง
ใช่ครับสามารถใช้แบตเตอรี่อะไรก็ได้ที่เป็นสิบสองโวลต์นะครับ
อ่าแบตมอเตอร์ไซค์ถูกๆเนี่ย
<laughs> เกิด ครับก็เสียก็คือมันก็จะ
แบตที่ประหยัด
มันไม่ มันใช้แบตเตอรี่เยอะไม่ได้ถ้าเป็นวงจรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันต้องสิบสองโวลต์อย่างเดียว แต่ว่าสิบสองโวลต์
แต่เราต่อให้ได้ยี่สิบสี่ก็ได้ใช่ไหมต่อยี่สิบสี่
สามารถต่อได้ครับ
ต่อยี่สิบสี่ก็ได้
แต่ต่อแล้วต้อง fix ต้อง fix โวลต์นะครับ
อ่า fix วนเลย
ครับ
เท่าไหร่ก็ fix ไปเลย
อันนี้เดี๋ยวลองปิดตัวอื่นนะ เห็นว่าแสงสว่างมันก็จะน้อยลงแต่ว่า
ครับ
แสงสว่างประมาณนี้ถ้าเอาไปอ่านหนังสือ
มันก็ใช้ในครัวเรือนไกลๆได้
ได้ ใช้ในครัวเรือนไกลๆได้ก็พอดีกว่ามืดครับ
ดีกว่ามืดนะ
<laughs> ครับ
แล้วอยู่ได้นานด้วยนะ
อยู่ได้นานครับ ก็
อ๋อ
ถ้าใช้ตัวนี้ก็จะประหยัดพลังงานกว่านี้เกือบเกือบสิบเท่าครับ
อืม อย่างนี้ต่อไปนี่ถ้าประชาชนเอาไปใช้กันเยอะๆก็ ก็ก็ช่วยให้ประหยัดประหยัดลงได้เยอะเลยนะ
ประหยัดพลังงานครับ
คือคือเรื่องค่าค่าอุปกรณ์นี่เราทำให้ถูกลงได้ไม่ยากเรานำเข้าได้
คือ ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรละ
ครับ
ขอให้เขาทำเป็นกันแล้วกันต้องสอนเขาตอนนี้
ครับก็ต้องแต่ก็ช่วยให้ ใช้พลังงานแบบคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ
อ่านี่นี่โอเคโอเค simulate ว่าเป็นโซล่านะ
ครับ
ฮัลโหล ครับผม อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวผมโทรกลับพี่ผมอยู่ในเนี่ย ครับครับ ครับครับ อ่าเอาเลยชาร์จเลย
โซล่าก็อันนี้ก็เอาสายมาต่อเข้าช่องของ โซลาร์เซลล์
อ่าอ่า
ครับ แล้วก็เสียบ
ชาร์จละ
ปุ๊บ
ปรับโวลต์
โทษครับ นี่ก็เริ่มชาร์จ ชาร์จก็ตอนนี้ผมใช้แรงดันอยู่ประมาณ เนื่องจากแบตเตอรี่มัน
มันมีแรงดันอยู่
ถ่านเหลือน้อยตรงนี้มันเลยช็อตมันเลย ขึ้นกระแสเยอะใช้ใช้กระแสเยอะ
อ่ามันมันจ่ายมาก
ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันมัน
สิบเจ็ด
มันยังไม่ขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้เพราะว่ามัน
หมดแรงก่อน
แดงอยู่ครับ
ตอนนี้มันชาร์จอยู่
ชาร์จอยู่ครับก็ตอนที่ชาร์จอยู่ไฟตัวนี้จะดับอยู่
อืม
แต่พอชาร์จเต็มไฟจะสว่าง
อ๋อ
ความหมายของ full charge ก็คือ
ไอ้นี่อุปกรณ์นำมาทำ ควบคุมการชาร์จนี่ซื้อมาถึงถึงห้าร้อยไหม
ไม่ถึงครับ เดี๋ยวให้ดูไส้ในครับเดี๋ยวมีไส้ใน ไส้ในนี้ ใช้ ตัวที่แพงก็คือเป็นตัวรีเลย์
รี รีเลย์นั่นเองนะ
ครับรีเลย์ตัวละสามสิบบาท
อ๋อเหรอ
เพราะว่าสาเหตุที่แพงเพราะว่าต้องการใช้ตัวที่มีกระแสเยอะ
overcharge ละ full charge ละ
อันนี้ เนี่ย พอ full charge ก็จะมี led ขึ้นมาเพราะณตอนนี้มันจะตัด ตัวนี้ออก เราจะรอสักแป๊บให้มีการใช้โหลดดึงโหลดนิดนึงแล้วจะเริ่มชาร์จใหม่
อ๋อ ได้ได้ได้
ครับ เดี๋ยวมาดูวงจร วงจรที่อยู่ในกล่องควบคุมแบตนะครับ
อืม
ก็จะมีวงจรลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมใช้ผม
กัดปิ้นเองเลย
ไปกัดปิ้นครับแต่ว่าถ้าเอาไปให้ชาวบ้านใช้ก็อาจจะ
ต้องทำสำเร็จรูปไปให้เขาต่อเอง
ก็อาจจะหรือไม่ก็ใช้ปริ้นอเนกประสงค์แล้วก็วายสายเอา
ให้เขาไปลงบอร์ดเอง ไม่เรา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 ไปสั่งกัดปิ้นเป็นพันก็ได้เนี่ยเป็นพันแผ่นเลยเพราะว่า
อ่าใช่ครับถูกถูก
เราให้เขาไปลงบอร์ดเองได้
ครับ ครับ
ทำแบบ future grid เนี่ยก็คือให้เขาไปทำเองได้
ครับ ณณตอนนี้วงจรนี้โหลดสามารถใช้ได้สูงสุดที่สิบหก แอมป์
อ่า
เพราะ
แล้วมันกินกำลัง มากไหมตัวนี้วงจรมันกินกำลังตัวเองไหม
กินครับ เป็นมิลลิแอมป์ครับ
กินมิลลิแอมนะ
ไม่ไม่ถึงยี่สิบ ไม่ถึงยี่สิบมิลลิแอมป์ครับ
อ๋อ ลองลองปรับให้ได้หกสิบโวลต์ จาก amorphous ดูนะ
ครับไม่คือหกสิบโวลต์หกสิบโวลต์
หกสิบโวลต์ amorphous เนี่ย
เอามาชาร์จแบตสิบสองโวลต์
ชาร์จชาร์จสิบสอง
ครับจริงๆมันชาร์จได้อยู่แล้วครับ มันชาร์จได้อยู่แล้วแต่แต่ว่าพอเกินแรงดันแบตมันเกินสิบสี่เดี๋ยวตัวนี้มันก็ตัดเอง
อ๋อแต่เอานี้ไปชาร์จชาร์จหกสิบได้ใช้ได้เลยนะ
คือ วงจรนี้ใช้ได้ครับครับใช่ครับเพราะว่า วงจรนี้มันจะใช้ไฟจากแบตไม่ได้ใช้ไฟจาก amorphous มันจะใช้ไฟจากแบต พอเรา amorphous หกสิบโวลต์มาเสียบกับแบตใช่ไหมครับแรงดันมันไม่ใช่หกสิบโวลต์แรงดันมันจะมันจะ
อืม
เช็คที่แบต แรงดันมันจะลดลงมา แบตแล้วมันก็มันกระแสไหลเข้าแบตแล้วมันก็ค่อยๆเพิ่ม
อ๋อโอเค
ครับเพราะฉะนั้น
หกสิบโวลต์ยังรับได้อยู่นะ
ได้ครับตัวนี้ได้
เดี๋ยวขอยืมไปลองเลยได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวไป test หกสิบโวลต์ดูเลย
ครับ
จะได้เผยแพร่เลยเนี่ย
ครับ
วงจร
ไปเพิ่มรีเลย์
อืมเพิ่มรีเลย์ให้ให้มันรับ power ได้มากขึ้น
เพิ่ม contact รีเลย์ ใช่ครับ
คือแต่ก่อนเราเห็นเป็นเรื่องยากเราเลยไม่ส่งเสริมชาวบ้านทำไงแต่ทีนี้ถ้ามันทำง่ายก็
ตัวนี้ ครับ
ก็ทำไปเถอะ
อุปกรณ์ไม่กี่ตัวครับ
อ่า ทำเองได้เลยเงี้ยแล้วแพ็คเรซินได้เพราะใช้กับโซล่าเนี่ยเรซินแพ็คหมดเลยไม่งั้นความชื้นเข้า
ครับ ครับ
ดีมากดีมาก แล้วแล้วทดสอบนานหรือยังวงจรเนี้ย
ผมเปิด ทำเสร็จเมื่อประมาณ ทดสอบผมทดสอบประมาณ เดือนนึงแล้วครับ ใช้